สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจของชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมนะครับ สวัสดีครับ
อ้าวพี่สวัสดี
สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมครับ เมื่อสักครู่นี้มันไม่มีเสียงนะครับเราจึงลบโพสต์เมื่อกี้ออกไป อ่า ก่อนอื่นนะครับ ประเทศไทยเนี่ย มีควายเยอะมากนะครับ ควายที่ยังหลงเชื่อว่านายณรงค์ อินลีเนี่ยเจ้าของบริษัทรีวิวเนี่ยจะเอาเงินมาคืนให้นะครับแล้วก็ไม่เชื่อว่าทางชมรมกรรมเนี่ย ลงข่าวไม่เป็นความจริงนะครับ ผมยืนยันนะครับว่าขณะนี้เนี่ยกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ ได้มีการจับกุมนายณรงค์ อินลีที่ประเทศเวียงที่ประเทศลาวได้เรียบร้อยแล้วที่เวียงจันทร์นะครับ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการทาง ตม.นะครับที่จะนำตัวกลับมายังประเทศไทยแล้วก็จะมีการแถลงข่าวแล้วก็ส่งตัวไปที่สน.โคคาม นะครับกรุงเทพมหานคร ดังนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนครับ คนที่เป็นควายเนี่ยนะโง่โง่งมงายโง่ซ้ำซาก ก็ยังอยู่ในทีมของพวก upline ที่ปั่นกระแสลูกนะครับลูกทีมในของบริษัท NiceReview เราไม่อยากจะพูดแล้วก็ซ้ำเติมนะครับแต่เราบอกได้เลยว่ายังมีคนโง่แบบนี้อยู่ได้ยังไงในประเทศไทยเราจับนายณรงค์ อินลีเนี่ยนะครับตามไปตั้งแต่มุกดาหารไปจนถึงสุวรรณเขตแล้วก็ตามไปจนถึงเวียงจันทร์นะครับจนกระทั่งสามารถจับกุมนายณรงค์ อินลีได้เดี๋ยวคงมีภาพมาให้ดูนะครับว่าเป็นหลักฐานว่ามีการจับกุมนายณรงค์ อินลีแล้วแต่ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการทางการทูตระหว่างตม.ไทยกับตม.ของประเทศลาวนะครับซึ่งเรายังไม่ได้ภาพมาแต่เราได้รับคำยืนยันมาแล้วนะครับจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ว่าสามารถจับกุมนายณรงค์ อินลีเจ้ากรรมการผู้จัดการบริษัท NiceReview ได้เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าคนที่ตกเป็นเหยื่อของบริษัท NiceReview นะครับอย่างโง่ซ้ำซากอย่างโง่เป็นควายเขาหลอกจูงจมูกนะครับเรายืนยันนะครับว่ามีการจับกุมนายณรงค์ อินลีได้แล้วนะครับซึ่ง วันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าทาง ตม.อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาภาพมาลงให้ดูนะครับซึ่งเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า กรมสอบสวนคดีพิเศษก็ดำเนินการในการตรวจค้นนะครับแหล่งซุกซ่อนเงินของนายณรงค์ อินลีนะครับผู้กำกับสน.โคคามพันตำรวจเอกอลงกรณ์สิริสงครามนะก็รับเรื่อง ดำเนินการให้พี่น้องประชาชนหลายร้อยคนก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานในการตรวจค้นตามจุดต่างๆแล้วก็แม่ทีมนับร้อยคนตามจังหวัดต่างๆที่จะมีการดำเนินการตามกฎหมายแล้วก็จะมีการตรวจค้นบ้านแม่ทีมต่างๆซึ่งชมรมนิติกรรมนะครับทำทางลับนะครับไม่ได้อยากมาเสือกในคดี NiceReview เพราะเบื่อเพราะว่าไอ้พวกสมาชิก NiceReview โง่ๆเนี่ยมันเยอะนะผมเองมาช่วยเนี่ยก็ไม่ได้อะไรนะครับกลับมาด่าผมด้วยซ้ำไปไอ้พวกโง่ๆที่เป็นลูกความเนี่ยไอ้ลูกทีมของ NiceReview เนี่ยโง่ๆบางคนนะนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า เราเนี่ยทำงานให้ท่านเนี่ยนะครับเราเห็นพี่น้องประชาชนหลายหมื่นคนถูกณรงค์ อินลีเนี่ยฉ้อโกงหลอกลวงต้มตุ๋นโดยมีแม่ทีมนะครับนับร้อยคนแต่ละจังหวัดร่วมมือเป็นขบวนการเราจึงมาช่วยในทางลับ นะครับไม่ได้ประสงค์ออกหน้าไม่ได้ประสงค์อยากดัง นะครับ เราพูดได้เลยว่าเรื่องพวกนี้นะครับเราทำให้นะปกติผมจะไม่ทำให้อยู่แล้วคดีฉ้อโกงคดีพวกแชร์พวกนี้แต่เราเห็นว่านายณรงค์ อินลีเนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นอันตรายต่อประเทศชาติเพราะว่าเงินจำนวนมหาศาลมากที่มีการโกงไปได้หลายหมื่นล้านบาทและมีผู้เสียหายมากกว่า ห้าหมื่น คนแต่ก็ยังมีควายยังมีคนโง่ๆนะครับยังหลงเชื่อนายณรงค์ อินลีอยู่นะครับด่าผมตลอดเวลา นะ ด่าผมอยู่ตลอดเวลา นะครับ อย่าด่าผมอยู่ตลอดเวลานะดังนั้นเนี่ย บอกพี่น้องประชาชนนะครับยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ว่ากองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่สามารถจับกุมนายณรงค์ อินลีกรรมการผู้จัดการบริษัท NiceReview ได้เรียบร้อยแล้วไอ้ควายทั้งหลายแหละอย่าต้องไม่ต้องเข้ามาด่าผมนะครับแล้วก็ที่ผมลบไปนะเมื่อกี้เสียงมันไม่ดังตอนนี้เสียงมันดังแล้วเพราะว่ามานั่งแล้วนะครับ ในสถานที่นะครับอ่าดังนั้นต้องบอกว่า ควายทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็พวกที่ไม่ชอบผมเนี่ยก็ไม่ต้องเสือกมาด่าผมนะผมทำงานให้แล้วนะครับเหนื่อยก็เหนื่อยนะตังก็ไม่ได้ทำให้ทำให้ทุกวัน นะ ก็นี่มาเรียนให้ทราบนะครับเรื่องของนายณรงค์ อินลีส่วนเรื่องของไอ้นันกิ่งเพชรเนี่ย เมื่อกี้ผมได้คุยกับทางรองผู้บัญชาการภาคสามยืนยันว่าจะตามจับกุมให้ได้ภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงผมบอกแล้วว่าภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ยไม่ได้ผู้การจังหวัดนครราชสีมาต้องรับผิดชอบ เพราะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องเด้งออกจากพื้นที่เนื่องจากไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานนะครับทำให้คดีของนายนันกิ่งเพชรเนี่ย พนักงานสอบสวนเนี่ยไปขอคำร้องศาลนครราชสีมายกคำร้องนะครับแต่ศาลจังหวัดมหาสารคามออกหมายจับให้นะครับก็ดูสิครับว่าระหว่าง ศาลจังหวัดมหาสารคามนะครับโดยพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสารคามไปขออนุมัติศาลออกหมายจับ นายกิ่งเพชรได้แต่พนักงานสอบสวนสภ.เมืองนครราชสีมาออกหมายจับไปได้ ภายใต้การควบคุมดูแลของผู้การจังหวัดนครราชสีมา บุคคลแบบนี้เมื่อไม่มีประสิทธิภาพไม่มีไม่มีประสิทธิผลในการทำงาน ผู้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติต้องย้ายออกจากพื้นที่ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเพราะว่าไร้ประสิทธิภาพไร้ประสิทธิผลในการทำงานนะครับวันนี้นันกิ่งเพชรอยู่ในโคราช นะครับผู้การจังหวัดไม่กล้าจับกุมเพราะอะไรเพราะในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมามีบ่อนทั้งทั้งจังหวัดไม่มีต่ำกว่าสิบห้าบ่อนใหญ่นะครับ ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าวันจันทร์ เดี๋ยวเราจะมีการเปิดโปงบ่อนการพนันในจังหวัดนครราชสีมาทั้งจังหวัดนะครับแล้วก็จะบอกพี่น้องประชาชนเลยว่าผู้การจังหวัดนครราชสีมานะครับไม่สมควรที่จะเป็นผู้บังคับการอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาอีกต่อไปเนื่องจากไม่มีประสิทธิภาพในการทำงานขนาดคดีในนั้นกิ่งเพชรรองวิรชัยทรงเมตตารองผบตรบอกว่ามีความผิดนะครับท่านยังไม่มีปัญญาจะไปจับนันกิ่งเพชรซึ่งเป็นแค่ นะครับคนที่ เรียกง่ายๆว่ากันโชคลิขสิทธิ์นะสภ.เมืองสารคามออกหมายจับได้สภ.เมืองนครราชสีมาออกหมายจับไม่ได้มันน่าบัดซบไหมมันน่าจะไลไหมแบบนี้นะครับฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า ทุกเรื่องที่เราทำเป็นเรื่องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนยากจนคนที่มีความทุกข์นะครับตำรวจมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายแต่หากตำรวจที่ไม่มีประสิทธิภาพนะครับโดยเฉพาะผู้การจังหวัดนครราชสีมาผบตรก็ควรจะเด้งออกจากพื้นที่ไปเข้ากุดีกว่าให้คนมีความรู้ความสามารถมาดำเนินการนะครับผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมาจะรักก็รักไม่ชอบก็ไม่ชอบไม่สนใจอยู่แล้วนะครับทำงานเพื่อคนยากจนทุกวันนี้นะครับแล้วก็ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือตำรวจดำเนินการติดตามจับกุมคนร้ายมาลงโทษตามกฎหมาย นะครับนะครับเอานี้แหละบอกไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาด่าผมนะไอ้พวก NICEREVIEW ไอ้พวกโง่ๆไอ้พวกควายๆทั้งหลายนะครับนะก็บอกแค่นี้นะครับก็สวัสดีครับ